เรามาพบกันในช่วงที่2ของรายการกันแล้วนะคะในช่วงที่แล้วเราก็ได้ทราบกันคร่าวๆแล้วแหละว่าหน่อไม้ฝรั่งมีลักษณะคร่าวๆกันยังไงบ้างในช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าคุณประโยชน์ของเจ้าหน่อไม้ฝรั่งต้นเล็กๆเนี่ยจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายบ้างดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเริ่มต้นกันที่นะคะสรรพคุณทางยาของหน่อไม้ฝรั่งกันเลยนะคะก็เป็นที่รู้จักกันมาอย่างยาวนานแล้วค่ะโดยกาเลนหมอชาวโรมันนะคะใช้หน่อไม้ฝรั่งล้างพิษและเยียวยาผู้ป่วยมาก่อนในตำราอายุรเวทก็ระบุว่าหน่อไม้ฝรั่งเป็นยาปัจจุบันจากการศึกษาพบว่าหน่อไม้ฝรั่งมีทั้งโปรตีนแร่ธาตุต่างๆเช่นสังกะสีทองแดงฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเซเลเนียมโฟลาซินและกากใยมากอุดมไปด้วยวิตามินหลากหลายมีวิตามินซีวิตามิน B ทั้ง B1 B2 B3 B6 วิตามิน K วิตามิน A โฟเลตมีสารกลูตาไทโอนและมีปริมาณเกลือต่ำมากไม่มีไขมันหรือคอเลสเตอรอลค่ะ
คุณประโยชน์ของหน่อไม้ฝรั่งนั้นก็มีมากมายครับ ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักหรือผู้ที่เป็นเบาหวาน เหมาะที่จะกินหน่อไม้ฝรั่ง เพราะมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตแคลอรี่และไขมันต่ำ แล้วยังช่วยขับปัสสาวะลดกรดในลำไส้ ให้พละกำลังและบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดชื่น และมีการศึกษาไว้ว่ากรดอะมิโนและแร่ธาตุในสารสกัดจากหน่อไม้ฝรั่ง สามารถช่วยแก้อาการเมาค้าง และป้องกันเซลล์ตับจากพิษของแอลกอฮอล์ได้ และสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องหย่อนสมรรถภาพทางเพศ แนะนำให้กินหน่อไม้ฝรั่ง เพราะในหน่อไม้ฝรั่งมีสารกลูตาไทโอน ซึ่งสารตัวนี้จะร่วมกับวิตามินซี ช่วยในเรื่องการกระตุ้นให้สเปิร์มมีความตื่นตัวมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้นอีกด้วยล่ะครับ
และในหน่อไม้ฝรั่งนะคะก็ยังมีสารเส้นใยค่ะที่ช่วยบำบัดอาการท้องผูกอีกทั้งยังใช้ได้ดีในการควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักอีกด้วยนะคะเพราะหน่อไม้ฝรั่งนั้นมีอินูลินมากค่ะซึ่งเจ้าอินูลินเนี่ยจะเป็นอาหารของแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้ประเภทแลคโตบาซิไลและบีฟิโดแบคทีเรียค่ะทำให้สุขภาพลำไส้ดีขึ้นจึงเหมาะมากสำหรับคนที่อาการท้องผูกนะคะนอกจากนี้ยังมีวิตามินซีสูงเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มภูมิต้านทานทำให้คอลลาเจนสมบูรณ์ใครที่กินหน่อไม้ฝรั่งเป็นประจำนะคะจึงไม่ค่อยเป็นหวัดและจะมีผิวพรรณที่ผ่องใสนั่นเองค่ะ หน่อไม้ฝรั่งยังมีโฟเลตสูงนะคะรองจากปวยเล้งซึ่งโฟเลตเป็นสารที่จำเป็นต่อการพัฒนาไขสันหลังที่สมบูรณ์ของทารกในครรภ์ค่ะหากคุณแม่ตั้งครรภ์ขาดโฟเลตนะคะจะเป็นเหตุทำให้ทารกกระดูกไขสันหลังโหว่ได้โฟเลตยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งปอดและมะเร็งปอดเกิดจากการที่มีปริมาณโฟเลตในเลือดต่ำแต่ในขั้นตอนของการล้างและปรุงอาหารจากหน่อไม้ฝรั่งอาจจะมีการสูญเสียโฟเลตไปเนื่องจากโฟเลตจะละลายได้ดีในน้ำค่ะจึงควรเลือกวิธีประกอบอาหารที่ใช้น้ำน้อยเช่นต้มหรือลวกในน้ำน้อยๆและกินน้ำต้มไปด้วยและวิธีนึ่งนะคะก็จะมีโฟเลตเหลือมากกว่าการต้มค่ะ โดยส่วนมากผักผลไม้ที่ยังสดกรอบจะมีโฟเลตมากกว่าผักที่เหี่ยวเฉานะคะจึงควรนำหน่อไม้ฝรั่งมาปรุงอาหารทันทีที่เก็บเกี่ยวอย่าทิ้งไว้นานนั่นเองค่ะ
นอกจากนั้นนะคะในหน่อไม้ฝรั่งยังมีโพแทสเซียมสูงค่ะทำให้หน่อไม้ฝรั่งนะคะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะอีกด้วยนะคะและก็มีรายงานว่าจะช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายสูญเสียแคลเซียมจึงชะลอการเกิดกระดูกผุค่ะจะเห็นว่าหน่อไม้ฝรั่งมีประโยชน์มากมายเลยค่ะแต่ก็มีข้อควรระวังในการรับประทานหน่อไม้ฝรั่งเช่นกันนะคะเพราะผู้ที่เป็นโรคเกาต์ไม่ควรกินหน่อไม้ฝรั่งเนื่องจากมีสารพิวรีนในปริมาณที่สูงหากกินหน่อไม้ฝรั่งมากสารพิวรีนจะกระตุ้นให้เกลือของกรดยูริกในกระแสเลือดเข้าไปเกาะตามข้อมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะก่อให้เกิดอาการปวดตามข้อมากขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพืชต้นเล็กๆแค่นี้เนี่ยนอกจากจะรับประทานอร่อยแล้วนะคะยังมีคุณค่ามีประโยชน์มากมายต่อร่างกายอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาชมกันว่าเจ้าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยสามารถไปทำอะไรได้บ้างมีเมนูอะไรน่าทานน่าทานที่จะมีประโยชน์ต่อร่างกายบ้างนะคะอีกสักครู่กลับมาค่ะ